สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้นะคะ พี่เต็มสิพาทุกคนมาลงท่งนะคะ ก่อนอื่นเลยพี่เต็มจะพามาชมธรรมชาติในท้องไร่ท้องนานะคะ อันนี้ก็คือเป็นแหนนะคะ ที่น้ำแห้งปะเพิ่นนะคะ นี่อันนี้เป็นดอกบัวนะคะ เป็นบัวสายบัวขาวนะคะ จักเขาเอิ้นบัวหยัง เป็นบัวสายแบบขาว บ้านพี่เต็มเอิ้นบัวขี้แบ้เนาะ <laughs> ผู้ใดเอิ้นคือพี่เต็มเนี่ยเอิ้นบัวขี้แบ้นะคะ พี่เต็มสิพาทุกคนมาสอนเหนียว สอนอันแมงขี้เต่า แมงตับเต่าหั้นนะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาเบิ่งว่าพี่เต็มสิได้น้อยได้หลายส่ำใดนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ พี่เต็มก็ทำการเริ่มสอนแล้วนะคะ พี่น้องคะ ที่เห็นแบบเก็บๆเอาอยู่นี่ก็คือว่าได้นะคะ ทุกคนคะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของพี่เต็มนะคะ เป็นอีกหนึ่งมุมหนึ่งการใช้ชีวิตของพี่เต็มนะคะ ยามวันหยุดวันนี้ก็สิมาลงไฮ่ลงนานะคะ วันนี้พี่เต็มก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาก่อนที่จะถึงฤดูกาลลงนาทำนานะคะ ที่พี่เต็มมามื้อนี้นะคะ ก็มาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องจ๋า ตามภาษาคนชาวนานะพี่น้องจ๋า ตามภาษาชาวนาตาดำๆเนาะพี่น้องจ๋า บ้านนอกบ้านนาเฮานะคะ มื้อนี้ที่พี่เต็มมาสอนก็คือ สอนเอาแมงขี้เต่า เหนียวแหน่ เขียดหลังซา บางพื้นที่เพิ่นเอิ้นเขียดตะแอะบ่พี่น้องจ๋า พี่เต็มก็บ่แน่ใจคือกันว่าเพิ่นเอิ้นคือกันบ่นะคะ แล้วก็ปลาน้อย ปลาซิว ปลา เขาเอิ้นปลาหยัง ปลาลูกคอก ปลาหยังจั่งซี้นะพี่น้องจ๋า บ้านพี่เต็มเอิ้นปลาค่อน้อยนะคะ ก็จะแล้วแต่สอนแต่ละบาดก็แล้วแต่ว่าสิถืกหยังหั้นนะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาลุ้นว่ามื้อนี้นะคะ พี่เต็มสิได้หยังแหน่นะคะ แต่ที่เห็นแบบเก็บๆเอาอยู่นี่ก็คือได้นะคะ บาดใดที่สอนแล้วเก็บเอาก็คือได้นะคะ ก็หมานอยู่พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็พอได้อยู่นะคะ มาสอนมื้อนี้นะคะ นาไฮ่นี้นะคะ น้ำบ่เคยแห้งจักเทื่อพี่น้องจ๋า ตั้งแต่ดำนาเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ น้ำมันลดลงหลายนะคะ แต่ก่อนผักพายที่เห็นอยู่นี่ก็งามนะคะ พี่เต็มเคยพามาเฮ็ดคลิปเก็บผักพายอยู่ครั้งหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ยังเก็บกินได้อยู่พี่น้องจ๋า เพราะน้ำมันแห้งขอดลงจั่งซี้นะคะ มันก็เลยเหมาะกับการสอน มาสอนเอาแมงตับเต่า ปลาลูกคอกอีหยังแหน่นะคะ ทุกคนคะ ไปแกงไปหมกไปอ่อมเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาเบิ่งว่าพี่เต็มสอนแล้วพี่เต็มสิได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า อันที่พี่เต็มสอนแล้วก็เก็บเอาเก็บเอาก็คืออันนี้ล่ะพี่น้องจ๋า ประมาณนี้นะคะ ก็มีแมงตับเต่าแหน่ มีปลา มีนั่นแหน่ มีเขียด มีหยังแหน่ จั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้นะคะ พี่เต็มบ่ได้มาคนเดียวนะคะ ลืมบอกไปเนาะ มากับแม่แล้วก็มากับอันป้านะคะ พี่น้องค่ะ เพิ่นก็มาสอนอีกอยู่หม่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่เต็มก็สิลงสอนนำเพิ่นนะคะ อันนี้จะเป็นเอาปลาน้ำขอน ปลาค่อน้อย ปลาหยังนะพี่น้องจ๋า แต่ว่าพี่เต็มเอาไปสอนแมงตับเต่าก่อนนะคะ นี่ อันนี้ป้านะคะ ป้าคิดนะคะ เพิ่นก็สอนเอา ได้หยังก็เก็บใส่ของเนี่ยแหละค่ะ ทุกคนคะ วิถีชีวิตนะคะ บ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องจ๋า อยู่กินจั่งซี้ล่ะ อยู่นำท่งนำท่ากินไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า พี่เต็มเห็นเขาเจ้าเฮ็ดคลิปประมาณแบบการใช้ชีวิตท่งไฮ่ท่งนานี่ คนสิเข้าไปคอมเมนต์แบบดราม่า เป็นประมาณแบบว่าไปดูถูกเหยียดหยาม ไปเว้าประมาณว่ารังเกียจแบบกินของสกปรกอีหยังประมาณนี้หลายแฮงนะคะพี่น้องจ๋า แต่ก็ซ่างเพิ่นเถาะเนาะพี่น้องจ๋า เนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่เราได้ในวันนี้นะคะ ของกินที่เราไปหากินมามื้อนี้นะคะ ก็ได้หลายอยู่นะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอให้พี่เต็มนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้พี่เต็มขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ